รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว สนับสนุนความสนุกโดย Hilux Revo
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่สงครามของคนธรรมดาที่มาขอท้ารบกับดาวและนี่คือ Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว วันนี้ต้องขอต้อนรับคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของเราทั้ง3ท่าน คุณเอชยาคุณตั๊ก ศิริพรและคุณจตุรงค์โพธาราม
เปิดมาเนี่ย5 4 3 2นีโน่ก็ประมาณธรรมดาพวกเราสามคนก็
ก็ธรรมดาเบาๆ
ออกผู้ใหญ่หน่อยธรรมดาส่วนไอ้ปอครับ
ทำไมครับ
ไม่ผมไปพักสงกรานต์มาผมได้รับพลังมาเพิ่มครับผม
นี่เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ต้องขอต้อนรับดาวของเราทั้ง4ดวงนะครับจ๊ะจ๋าปอเจสซี่และดาวครับ เต้นเขาเรียกว่าเต้นจนโซ่ตีหน้า นี่
คืออยากจะบอกผู้บริหาร TV Thunder ให้เพิ่มตังค์ให้มันหน่อยอ่ะ
นี่
คอเคล็ดเลยตอนนี้
<laughs> สงกรานต์ผ่านมาแล้วไปเที่ยวไหนกันมาบ้างครับคณะกรรมการของเรา
ดิฉันไปทำบุญค่ะ
โอ้
ส่วนลงไปดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
โอ้นี่ไงกลับมาแต่งตัวเป็นผู้ดีอังกฤษเลยเห็นไหม
ขอบคุณมากครับผมไปอังกฤษมา
คุณเอล่ะคุณเอ
ก็เหมือนกันครับก็ทำบุญตักบาตรตามประเพณีครับแล้วก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เป็นประจำอยู่แล้วครับ
อ๋อโอเคถ้างั้นเรามาถามนะครับดาวของเราบ้างดีกว่าพี่ดาวครับได้เล่นน้ำอะไรกับเขาไหมครับ
ขอโทษฮะสงกรานต์ผมนี่ไม่เปียกเลย
ทำไมอะครับ
ผมไม่ได้ออกไปไหนผมไม่ได้ออกไปไหน
อ๋อก็เลยไม่เปียก
อ๋อก็ไม่ได้ออกไปไหน
สงกรานต์ที่ผ่านมาครับผมไม่ขออะไรมากไม่ขอเปียกด้วยผมขอแค่ขันเดียวพอครับ
ขันเดียวหมายขันอะไรครับ
คือสาดน้ำขันเดียวเหรอ
ขันอะไร
ขันที่เธอชอบฉอ
ขอให้เธอชอบฉัน
เขาไม่มองหน้าผมเลยอ่ะ
เขินอยู่ไงเขินอยู่
ขอให้เธอชอบฉัน
เดี๋ยวจะฟ้องแฟน
คือถ้าปอขอขันเดียวจะถามว่าขอขันเดียวเหมือนกัน
อะไรคะ
ขันมากขันมาก
แค่เปิดรายการฮากระจายแล้วนะครับเนี่ยแล้วการแข่งขันล่ะจะสนุกสนานแค่ไหนช่วงหน้ามาติดตามกันต่อพร้อมกับนักร้องจากทางบ้านที่มารอถล่มดาว
สนับสนุนโดยลูกชิ้นเนื้อวัวแท้โกเด้ง สถานีบริการน้ำมัน PT